เกี่ยวกับสุขภาพดีๆส่วนตัวแล้วมีมีวิธีดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะเพราะเราก็ค่อนข้างจะพักผ่อนน้อย
ครับ
แล้วก็มีเวลาเราก็พยายามใส่ใจในเรื่องของอาหารเป็นพิเศษ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกาย ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยก็จะพยายามไปออกให้ได้อาทิตย์ละสองสามครั้งค่ะ
วันนี้ควรคุณแม่ออกงานด้วย
ใช่เป็นครั้งแรก
นานๆที
เอ่อ
เมื่อกี้แม่อยู่บนเวทีแม่บอกเขิน <laughs> คุณแม่ไม่ค่อยออกค่ะ
เออ
แต่ว่าแบบพอเห็นเป็นเรื่องของการสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คุณอาหารเรื่องอาหารเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนดูแลอยู่แล้ว ก็เลยเออให้คุณแม่ช่วยขึ้นมาพูดด้วย
ควงควงคุณแม่ออกงานครั้งแรกได้เตรียมอะไรไหมต้องพูดอะไร
ไม่ได้เตรียมเลยค่ะ ก็คือเหมือนเขาก็มีสคริปต์มาให้อยู่แล้วคนละคำถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเราก็ช่วยกันตอบ
แต่เกินเกิดไว้ไหมครับว่านักข่าวจะเยอะขนาดนี้บอกคุณแม่
ไม่ได้เกินนะคะ คุณแม่เขาก็เขินบอกว่าไม่ไม่เคยขึ้นเวทีแล้วไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้วันวันนี้เป็นวันแรกที่ลอนผมด้วยนะ ปกติไม่ไม่ค่อยแบบว่าแต่งตัวเยอะอยู่แล้วด้วย
แสดงว่าก็เกลี้ยกล่อมไม่นานที่จะยอมยอมออกงาน
จริง ๆ คนเกลี้ยกล่อมเนี่ยจะเป็นพี่ที่หางานมาให้ <laughs> ตอนแรกก็ไม่ยอมขึ้นค่ะเพราะเขาเขินค่ะ
อ่ะคุณมิ้นครับถามถึงได้ติดอันดับเป็นสาวหน้ากอดแห่งปีเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ดีใจค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนแหละที่ช่วยโหวตเพราะว่าแบบได้ข่าวว่าทุกคนโหวตกันแบบตั้งหน้าตั้งตามากไม่ได้หลับ แต่ก็ดีใจที่ได้เป็นสาวหน้ากอด เพราะว่าเราก็เราก็แบบดีใจอ่ะไม่ไม่คิดว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืมเราคิดว่าเรามีเสน่ห์ตรงไหนเขาถึงแบบทุ่มคะแนนโหวตให้เรา
<laughs> อันนี้ต้องถามแฟนคลับหนูก็หนูก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนที่แบบง่ายๆอยู่แล้วกับแฟนคลับนะคะ
ติดอันดับร่วมกับเพื่อนๆในช่องด้วยมีแซวอะไรกันบ้างไหมเอ่ย
ใช่ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้แซวอะไรกันก็ดีใจอะค่ะ ที่เพื่อนๆทุกคนก็ได้มาถ่าย ad เล่มเดียวกัน ก็เป็นนิตยสารหนึ่งที่แบบว่าไม่คิดว่าเราจะได้รวมตัวกันมาถ่ายเยอะกันขนาดนี้
ได้ระวังอย่างเงี้ยจะมีเลี้ยงขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยโหวตอะไรให้ไหม
จริงๆเรามีการจัดเลี้ยง meeting ทุกปีอยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นการเหมือนว่าเราขอบคุณที่แบบคอยอยู่กับเราตลอดเลยคอยเชียร์คอย support อะค่ะ
อย่างปีนี้จัดอะไรยังครับ
เออเพิ่งจัดไปเดือนสิงหาค่ะ
อย่างช่วงปีใหม่นี้เรามีแผนจะไปไหนบ้างครับ
โหปีใหม่ปีนี้เหมือนคุณแม่รับงานไว้อะค่ะคุณไม่ได้ไปไหน
เออรู้สึกแบบว่า fail ไหมแบบไม่ได้ฉลองอะไรเงี้ยปีใหม่ทั้งที
ก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เป็นมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราแบบได้ทำงานได้เขาน์ดาวน์ร่วมกับทุกคนก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเพราะปกติถ้าเกิดว่าให้ไปเที่ยวเราก็คงไม่ได้มาเขาน์ดาวน์กับคนเยอะๆหรือว่าออกมา อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะ
คุณสนิท
หลังจากนี้เรา
ชวนไปไหนบ้างไหมอะ
ไม่มีเลยค่ะ
ชวนไปสวนสัตว์ที่เขาใหญ่อะไรงี้ไหม
อ๋อ
<laughs> ไม่มี
อยากมีมี
<laughs> ไม่มี
plan ไหมครับหลังจากปีใหม่ไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวจะมีไปถ่ายแบบกันค่ะ
ที่เขาใหญ่
ที่ ที่สวนสัตว์ค่ะ
อ๋อถ่ายแบบกับ
อ๋อ
กับพี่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 มากกี้อะไรอย่างเงี้ยสาวๆกันนะคะ
ภูผา
แล้วมีพี่เขาร่วมด้วยไหมครับในแบบ
ไม่มีค่ะก็คือเหมือนพี่เขาก็ไปซื้อปก ad อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากได้สีสาวมาขึ้นปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นงานจ้างใช่ไหมครับไม่ใช่งานฟรี
เป็นงานจ้างโอ้ยไม่ได้สีทำงาน
เออแล้วอย่างนี้ค่าตัวจะมากจะน้อยเท่าเดิมยังไงเอ่ย
<laughs> rate ปกติค่ะ ก็คือ rate หนังสือก็คือทุกคนจะได้เท่ากันหมดค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างครับที่แบบว่าพี่เขาแบบว่าเหมือน request ว่าก็อยากได้เราร่วมด้วยอะไรเงี้ย
โถก็จริงๆก็เขาอยากได้แบบคือสี่สาวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็แบบบอกเอออยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก่อน
เหมือนจริงเหมือนจริงๆได้ถามเขาไหมว่าทำไมต้องเอาเป็นสี่สาวนี้หนึ่งในนั้นต้องมีเรา
คือก็ไม่ได้ถามอะไรอะค่ะคือเขาก็เหมือนแบบคือเห็นเลือกกันอยู่นานเหมือนกันตอนแรกก็จะแบบเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเงี้ยไปมาเขาบอกเอออยากได้สี่สาว
เขาบอกเราก่อนไหมครับก่อนที่เรา
ไม่บอกก็คือบอกพร้อมเพื่อนๆนะคะก็รู้พร้อมพี่กี้อะไรเงี้ยที่ที่นั่งทางหนังสือเช็คคิวมาค่ะ
พอรู้หรือยังครับว่าคอนเซปต์อะไรจะประมาณทำนองไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะเป็นยังไงก็ เดาเอาเองก็จะเป็นแนว
มียับยับที่จะไปถามพี่เขาไหมว่าจะเป็นยังไงอะไร
อืมไม่ได้ถามแต่มินมินว่าคงจะแบบถ่ายกับสัตว์อะไรน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยแค่เท่าที่ถามแบบทางหนังสือคอนเซปต์อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์ถ่ายคู่กันให้เห็น
โอ้โหไม่มีหรอกค่ะ <laughs> ยัง ยังไม่มีค่ะ
จริงแล้วมีติดต่อมาบ้างไหมครับงานคู่อะไรเงี้ย
ก็มีเรียกมาค่ะแต่ว่าเราก็ ก็เป็นงานงานไปดีกว่า
เรามีรับไว้หรือยังนะครับ
ยังไม่มีค่ะ
คือเราไม่ยอมใจอ่อนออกคู่เขาหรือเขาไม่ยอมใจอ่อนออกคู่กับเรา
อืมคือ มันเหมือนเป็นแบบด้วยคิวด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยคือจริงๆถ้าเกิดเป็นการทำงานเราก็ทำได้ค่ะ
แต่เราก็ไม่ซีเรียสเนาะถ้าออกงานคู่กับเขา
ไม่ได้ซีเรียสค่ะยังไงก็ได้อยู่แล้ว อืมโอเค
โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
มิ่งของนิดเดียว
กะจะถามมาว่าเขาถามแต่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่าค่าตัว
สวัสดีครับ ผมหมอเสงครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน เจ็ด วัน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
กลับมาแล้วค่ะกับรายการ
ข่าวหน้าหนึ่งอะ
สวยไงสวยมากเลยนะคะ และช่วงนี้ของเราก็ยังอยู่กับหมอเสงค่ะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสงอยากรู้เรื่องว่านชักมดลูกซื้อเลยโทรเลย
ใช่ค่ะศูนย์สองห้าหนึ่งหกสี่สี่แปดแปดนะ
ช่วย เปล่าช่วยซื้อหน่อยเดี๋ยวไม่มีสปอนเซอร์แล้วศูนย์สอง
แต่อันนี้เขาขายดีแน่นอนอยู่แล้วนะ
ห้าหนึ่งหกสี่สี่แปดแปดนะคะ ส่วนเว็บไซต์ก็คลิกเข้ามาเลย
เว็บค่ะ ดอท มอสเต็งไทยแลนด์ ดอท คอมนั่นเอง
ใช่
ใช่
ค่ะสีเขียว
นะ
ดื่มไปเลยนะคะถึงแม้จะไม่มีลูกนะคะก็ดื่มได้เพราะว่าบำรุงผิวพรรณผิวพรรณแห้งกร้านทาแป้งไม่ติดอะไรทั้งหลายทั้งมวลอะไรอย่างนี้
นี่ ใช่ ค่ะ
นะคะดื่มได้เลยค่ะ
แก้ประจำเดือนนะคะ มาไม่ปกติ